สวัสดีค่ะนักศึกษายินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดวิชา หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สาม สัมมนาประเด็นและปัญหาเพื่อการวิจัยทางนิเทศศาสตร์สำหรับภาคปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ชุดวิชานี้เนี่ยเราจะศึกษาวิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับงานนิเทศศาสตร์ กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อกำหนดประเด็นปัญหาและจัดทำโครงการวิจัยทางนิเทศศาสตร์ เราจะมีการสังเคราะห์และประมวลสาระเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและเป็นแนวทางในการจัดทำโครงการวิจัย เมื่อศึกษาชุดวิชานี้แล้วเนี่ยนักศึกษาควรจะสามารถวิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับงานนิเทศศาสตร์ได้นะคะ สร้างกระบวนการเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่จะนำไปสู่การกำหนดประเด็นปัญหาทางการวิจัยทางนิเทศศาสตร์ แล้วก็สามารถนำผลการสัมมนาไปใช้เป็นแนวทางในการจัดทำโครงการแก้ไขปัญหาทางนิเทศศาสตร์ รวมทั้ง นำผลการสัมมนาไปใช้เป็นแนวทางจัดทำโครงการวิจัยทางนิเทศศาสตร์ได้ด้วยนะคะทีนี้จากวัตถุประสงค์รายวิชานะคะ นักศึกษาก็จะพบว่าจะมีอาจารย์ผู้สอนในหลากหลายเนื้อหานะคะ เรามีผู้สอนด้วยทั้งหมด หก ท่านนะคะ ท่านแรกก็คือดิฉันเองซึ่งเป็นประธานชุดวิชานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรมนวิภาวงศ์รุจิระ ท่านที่สองคือรองศาสตราจารย์จันทนาทองประยูร ท่านที่สามคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสันทัศน์ทองรินนะคะ แล้วก็อาจารย์ ดรอุณาโลมจันรุ่งมณีกุลท่านที่ห้าก็คือรองศาสตราจารย์ ดรวิทยาธรท่อแก้ว และท่านสุดท้ายก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุภาพรศรีดี โดยเรามีท่านอาจารย์ทางด้านเทคโนโลยีการศึกษาที่ช่วยเราในเรื่องของสื่อการเรียนการสอนนะคะ ก็คือรองศาสตราจารย์ ดรสุภัตตาคูหาการนะคะ ในชุดวิชานี้เนี่ยนักศึกษาจะมีประเด็นสาระที่จะศึกษาทั้งหมด แปด ประเด็นสาระนะคะสำหรับเดือนครึ่งหรือประมาณ หก สัปดาห์แรกนะคะ ก็คือเป็นหัวข้อทั้งหมด สาม หัวข้อพร้อมกันในช่วงเดือนมีนาคม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ซึ่งก็เป็นวันเปิดภาคการศึกษานะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนโดยประมาณนะคะ เราจะมีทั้งหมด สาม หัวข้อนะคะ เราเรียกว่าโมดูลที่หนึ่งนะคะ ก็คือคุณก็จะได้พบกับอาจารย์ผู้สอนก็คือดิฉันเองนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางการสื่อสารด้านนโยบายและการกำกับกิจการการสื่อสาร ส่วนหัวข้อที่สองก็คือเรื่อง เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายและจริยธรรมการสื่อสารโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุภาพรศรีดี แล้วก็หัวข้อที่สามก็คือปรากฏการณ์ทางการสื่อสารด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโดยรองศาสตราจารย์ ดรวิทยาธรท่อแก้ว นะคะ ส่วนในอีกสามสัปดาห์เอ่อสามหัวข้อถัดไปก็ต้องใช้เวลาประมาณเดียวกันก็คืออีกประมาณเดือนครึ่งหรือประมาณหกสัปดาห์นะคะ คุณก็จะได้พบกับหัวข้อที่สี่ซึ่ง ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารทางการเมือง โดยรองศาสตราจารย์ ดรวิทยาธรและผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุภาพร ส่วนหัวข้อที่ห้าก็จะเป็นเรื่องการสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการภาคธุรกิจ ภาคสาธารณะและภาคชุมชน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสันทัศน์นะคะ และหัวข้อที่ หก ก็คือปรากฏการณ์ทางการสื่อสารด้านการรู้เท่าทันสื่อโดยดรอุณาลมนะคะ ทีนี้หลังจากนี้แล้วอีกสอง สอง สองโมดูลสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่วงวันที่ สิบสาม มิถุนาถึง แปด กรกฎาคม นักศึกษาจะมีเวลาในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะเนื่องจากว่านักศึกษาต้องเตรียมงานในเรื่องที่เกี่ยวข้องอีก สอง หัวข้ออันได้แก่แนวทางแก้ไขปัญหาทางการสื่อสารในมิติต่างๆ ด้วยการจัดทำโครงการสัมมนานะคะ โดยดิฉันซึ่งเป็นผู้ควบคุมดูแลนะคะ และในโมดูลสุดท้ายก็คือโมดูลที่ แปด จะเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาทางการสื่อสารในมิติต่างๆ ด้วยการจัดทำโครงการวิจัย โดยรองศาสตราจารย์จันทนาทองประยูรนะคะ ในหกหัวข้อนี้แปดหัวข้อเหล่านี้เนี่ยอยากจะแนะนำให้นักศึกษาดูว่าเราควรจะศึกษาแนวทางมีแนวทางการศึกษาอย่างไร อย่างแรกอยากให้นักศึกษาศึกษาเอกสารที่เป็นแนวการศึกษาตามประเด็นสาระต่างๆ ซึ่งอาจารย์จะได้ นำไปอัปโหลดไว้ใน กิจกรรมการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ที่เป็นระบบ Moodle นะคะ ขอให้นักศึกษาอ่านเอกสารคัดสรรที่แนะนำอยู่ในแนวการศึกษานั้น และ เอกสารอื่นๆที่อาจารย์แต่ละท่านแนะนำให้อ่านเพิ่มเติม จากนั้นก็จะแนะนำให้นักศึกษารับชมวิดีทัศน์ในระบบออนไลน์ ซึ่งจะมีการเรียนการสอนในลักษณะที่อาจารย์จะ ไกด์หรือว่าให้ไอเดียเกี่ยวกับประเด็นต่างๆในแต่ละ ประเด็นสาระหรือแต่ละโมดูลนั่นเอง และในแต่ละโมดูลเองเนี่ยอาจารย์แต่ละท่านก็จะมีการกำหนดให้ทำกิจกรรม แล้วก็กำหนดตามกำหนดให้ส่งตามระบบซึ่งอยู่ในระบบออนไลน์ นักศึกษาควรจะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านระบบออนไลน์ของชุดวิชาอย่างสม่ำเสมอ นะคะ และเรายังมีการจัดการสัมมนาเข้ม ถ้านักศึกษาสังเกตช่วงเวลาของการเรียนการสอนในครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็คือเราจะมีการจัดการเรียนการสอนที่เป็นการสัมมนาเข้ม ภายหลังจากที่เราได้มีการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ไปแล้ว สาม ประเด็นหัวข้อนะคะงั้นครั้งที่หนึ่งเราจะจัดวันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคม ขอให้นักศึกษากำหนด ไว้ในปฏิทินตัวเองเลยนะคะว่า ในช่วงที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง หกถึงเจ็ด และครั้งที่สอง วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มิถุนายน กรุณาอย่าไปรับนัดใครนะคะ เพราะนี่คือการสัมมนาเข้ม ซึ่งทางชุดวิชาเองก็จะนับเป็น เขาเรียกอะไรนะการเข้าเรียนนะคะแบบเผชิญหน้านะคะ ขอให้นักศึกษาพยายามอย่าขาดเรียนในช่วงของการสัมมนาเข้ม เพราะว่าจะมีการทบทวน มีการถกเถียงประเด็นปัญหาต่างๆ ในชุดวิชานี้เนี่ยเราจะมีการจัดสัมมนาวิชาการ แต่อาจารย์จะไม่จัดให้นะคะ กรณีนี้เนื่องจากนักศึกษาได้ศึกษาประเด็นปัญหามาแล้วเนี่ยนักศึกษาก็น่าจะ สามารถที่จะจัดสัมมนาวิชาการเพื่อนำเสนอแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหาในประเด็นปัญหาทางการสื่อสารที่นักศึกษาเป็นผู้เลือกขึ้นมานะคะ แต่นักศึกษาจะได้จัดสัมมนาวิชาการเนี่ยก็คงประมาณสักเดือนมกราคม หมายถึงว่านักศึกษาผ่านช่วงเวลาของการเรียนการสอนมาแล้ว ประมาณ หกถึงเจ็ด ประเด็นนะคะ ดังนั้นเนี่ยนักศึกษาไม่ต้องตกใจว่าอาจารย์ไม่ได้ให้ทำเลยนะคะ นักศึกษาก็สามารถมีการปรึกษาหารือถกเถียง หลังจากที่เรียนรู้ในประเด็นสาระต่างๆจำนวน หกเจ็ด ประเด็นสาระนะคะ เมื่อนักศึกษาได้มีการศึกษาในการเรียนการสอน นักศึกษาสามารถติดตามชุดวิชานะคะ และสามารถติดต่อกับอาจารย์ผู้สอนได้นะคะ อย่างแรกขอให้ติดตามประกาศในระบบออนไลน์ของชุดวิชาชุดวิชาบนเว็บไซต์ให้สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าในแต่ละช่วงเวลาของผู้สอนแต่ละท่านเนี่ย ท่านอาจจะมีการประกาศเตือนให้นักศึกษาส่งงาน ประกาศเตือนให้นักศึกษาติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือว่าคำถามอื่นๆนะคะ หรือมีประเด็นในการสอบถามนักศึกษาในบางเรื่องนักศึกษาอาจจะพลาดไปหรือเป็นการเตือนในเรื่องใดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยประกาศ ข่าวสารจากคณาจารย์เป็นสิ่งที่อยากจะให้แนะนำนักศึกษา คอยเข้าไปดูอยู่นะคะ อันที่สองก็คือการสนทนาในระบบออนไลน์กับผู้สอนในประเด็นที่เกี่ยวข้อง อันนี้จะเป็นการสนทนาในลักษณะที่ live chat ซึ่งผู้สอนแต่ละหัวข้อหรือแต่แต่ละโมดูลจะเป็นผู้นัดหมายเองนะคะ ท่านอาจจะนัดหมายนักศึกษาเป็นครั้งไป หรืออาจจะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือสองสัปดาห์ครั้ง อันนี้แล้วแต่ผู้สอนจะนัดหมายนะคะ และอื่นๆที่เป็นช่องทางการสื่อสารที่นักศึกษาสามารถติดต่อได้อย่างไม่เป็นทางการ เช่นอีเมล โทรศัพท์ สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ซึ่งนักศึกษาก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ หลายท่านก็จะมี การเชื่อมโยงสื่อสังคมออนไลน์กับผู้สอนหรือผู้เรียนด้วยกันเองนะคะ ในชุดวิชาก่อนหน้านี้ในภาคการศึกษาที่หนึ่งที่ผ่านมานักศึกษาก็คงจะ พอจะทราบรายละเอียดและวิธีการในการติดต่ออาจารย์แบบไม่เป็นทางการ หวังว่าการปฐมนิเทศชุดวิชาในครั้งนี้จะทำให้นักศึกษาได้รับข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับ รายละเอียดของชุดวิชาและกำหนดการเรียนการสอนต่างๆ ขอนักศึกษาโชคดีในการเรียนการสอนชุดวิชานี้ สวัสดีค่ะ